บทที่ 835 โชคของมนุษย์ แม้ว่าราชาหอยานหลัวจะอยู่ใต้พื้นดินตลอดทั้งปี แต่เขาก็ไม่คุ้นเคยกับโลกนี้และเดิมทีกษัตริย์หอยานหลัวนั้นเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีเจ้าของ เพียงเพราะเขาเป็นนักบุญในช่วงชีวิตของเขา ดังนั้นเขาจึงถูกใช้โดยโลกท้ายที่สุดผีที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของนี้ก็คือมีความขุ่นเคืองมากมาย หากมีใครชีวิตลำบากก็ไม่มีทางระงับความแค้นได้จริงๆ ด้านล่างคือราชาหอยานหลัวปัญญาชนฉินซวนสุภาพมากฉันไม่รู้ว่าคุณมาที่นี่ทำไม ฉินเสวียนมาที่นี่และฟังแต่เสียงคร่ำครวญทั่วสนาม ไม่ว่าในกรณีใดคงจะดีถ้าไม่มีสิ่งที่มืดมนเช่นนี้ในเซียงหยาง หากไม่ใช่เพราะอวตารทั้ง6วิญญาณเร่ร่อนไร้วิญญาณที่ขุ่นเคืองเหล่านี้อาจทำให้ทะเลทั้ง4และทะเลทรายทั้ง8นี้สงบสุขได้ อันที่จริงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรฉันแค่อยากถามมีสัญญาณการเพิ่มขึ้นของผีที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของนี้เมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ กษัตริย์หอยานหลัวรีบดึงหนังสือเล่มเล็กออกมาแล้วพูดขณะพลิกตัวว่ายังมีความอยุติธรรมมากมายในวันธรรมดานี้ เว้นแต่จะจำหนังสือเล่มนี้ได้คุณสามารถถามฉันได้เฉพาะในกรณีที่ฉันไม่สามารถตอบได้ กษัตริย์หอยานหลัวไม่รู้ว่าเขาหันไปเมื่อใด แต่หลังจากที่เขาหันไปเขาก็ตระหนักว่าในช่วง7วันที่ผ่านมา วิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ได้พลิกกลับ3ครั้ง เมื่อเขาหันมันกษัตริย์หอยานหลัวไม่สามารถหันมันได้อีกต่อไป และรีบคุกเข่าลงแล้วพูดว่ามันเป็นการละเลยหน้าที่เล็กน้อยจริงๆซึ่งได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดินีฝ่ายลบ เมื่อคินเอ็กโอนได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกหมดสติ มีอะไรจะพูดอีกไหมคุณจัดการรัฐบาลท้องถิ่นได้ดีแล้วทำไมคุณถึงไม่พูด ปราดต้องดูหนังสือเล็กๆน้อยๆและหลังจากดูหนังสือเล่มเล็กๆเท่านั้นก็พบว่าใน7วันที่ผ่านมาวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีเจ้าของนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้น3เท่า มันเป็นนิมิตจริงๆจำนวนเดิมทีคนลดลงแต่ไม่เพิ่มของ เมื่อคินเอ็กโอนได้ยินสิ่งนี้เขาก็มีคำตอบอยู่ในใจแล้วแน่นอนว่าเขาเป็นพ่อของเขาเองเขารู้อยู่แล้วว่านูวาจะทำอะไรเมื่อออกจากชายแดน หากคินมูจะออกจากชายแดนในอีก 2-3 วันต่อมา เธอคงกลัวว่าโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะถูกพรากไป และเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดก็จบลงอย่างเงียบๆฉินซวนไม่กล้ารอช้าหลังจากรู้คำตอบ ดังนั้นเขาจึงรีบกลับไปและระหว่างทางกลับเขาก็บังเอิญพบกับหมารุ่ยหยู ทั้งสองคนก็แบ่งงานกันแบบนี้คินเอ็กโอนลงไปใต้ดินและมารูก็ไปที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อสอบสวนจริงๆปรากฏว่าผลผลิตปีนี้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน โรคระบาดก็แพร่ระบาดผู้คนและประชาชนก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องชีวิต เดิมทีเมื่อต่อสู้กับนูวาเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังคงโชคดีแต่ตอนนี้หลังจากผ่านไปครึ่งเดือนเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เน่าเปื่อยเช่นนี้มารูก็โกรธเป็นธรรมดา เดิมทีไทแชงลาวจุนไปพร้อมกับเธอแต่โรคระบาดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็แพร่ระบาดไทแชงลาวจุนต้องอยู่ในเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อสกัดน้ำอมฤตและประหยัดให้ได้มากที่สุด มารู คินเอ็กโอนและคินมูรายงานสถานการณ์ปัจจุบันของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้รับการสนับสนุนจากคินมูจนถึงขณะนี้และความรู้สึกก็ไม่ธรรมดาโดยธรรมชาติ ตอนนี้นูวาในฐานะแม่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยไม่คำนึงถึงลูกๆหลานๆของเธอดูเหมือนว่าการลงโทษที่คินมูมอบให้เธอนั้นถูกลืมไปแล้ว นูวาเป็นคนซุกซนและสบายใจมากฉินมู่รู้ดีว่าเป็นเพราะหงจุนยืนอยู่ข้างหลังเธอ หงจุนเป็นคนหน้าซื่อใจคดมาโดยตลอด และสิ่งที่ทำร้ายผู้คนนั้นทำโดยผู้คนภายใต้มือของเขาเอง แต่มือของเขายังสะอาด ตอนนี้คินมูต้องการไปหานูวาและสอนบทเรียนดีๆให้เธอแต่เขายังคงอยู่ในขั้นบูรณาการกับซูลองหากเขาใช้เวลาในช่วงนี้ไม่ดีเขาอาจจะไม่สามารถติดต่อกับนูวาได้ เขาจะผลักตัวเองลงสู่เหวที่ไม่มีอีกแล้ว อันดับแรกคุณแทนที่ไทแชงลาวจุนตอนนี้ฉันและซูลองอยู่ในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดฉันต้องการการสนับสนุนน้ำอมฤตของเขาจำไว้ว่าไม่ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณต้องพยายามรักษาเผ่าพันธุ์มนุษย์ชาว WU และปีศาจตระกูลพ่ายแพ้แล้วหากเผ่ามนุษย์ทนทุกข์อีกทะเลทั้งสี่และถิ่นทุรกันดารทั้ง8นี้จะต้องถูกทิ้งร้างอย่างแท้จริงหลังจากที่ไทแชงลาวจุนกลับมาเขาก็ตรวจชีพจรไปที่คิงมูก่อนจากนั้นจึงเริ่มรักษาตามอาการเมื่อไทแชงลาวจุนเพิ่งให้ชีพจรคิงมูเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังของร่างกายของคิงมูแล้ว พลังนั้นไทแชงลาวจุนไม่กล้าสำรวจรู้แค่ว่าถ้าเขาใช้กำลังเต็มที่โลกนี้คงจะกลับไปสู่ช่วงเวลาแห่งความสับสนวุ่นวาย ฉินมู่เซียนเซิงได้รับพลังดังกล่าวมาจากไหนซึ่งเพียงพอที่จะทำลายโลกได้หากใช้อย่างเหมาะสมหากใช้ไม่ถูกต้องอาจไม่ใช่พรของโลก คิงมูรู้ดีว่ามีเพียงไทแชงลาวจุนเท่านั้นที่สามารถพูดคำดังกล่าวกับตัวเองได้คนอื่นมักจะกลัวความแข็งแกร่งของเขาดังนั้นบางครั้งคิงมูจึงไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกหรือผิดเพราะไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็ไม่มีใครควบคุมได้เสมอ ดังที่ไทแชงลาวจุนกล่าวคิงมูเองก็เป็นคนจริงที่มีพลังนับไม่ถ้วนถ้าเสริมพลังซูหลงก็ควรเดินถูกทางถ้าเดินย้อนทางคือชีวิตวิบัติจริงๆฉันรู้ว่าคุณกังวลเรื่องอะไรพลังของซูหลงนั้นไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเพียงแต่ว่าฉันกำลังฝึกซ้อมในครั้งนี้มันคือพลังของซูหลงเมื่อไม่ได้ใช้งานฉันจะปิดผนึกอย่างดีและเมื่อใช้มันก็จะถูกใช้ถูกทางเช่นกันไม่เชื่อเหรอไทแชงลาวจุนโดยธรรมชาติเชื่อในคิงมูแต่ผู้คนมักกลัวพลังอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าผู้อื่นจะได้รับหรือเห็นก็ตามย่อมเป็นทุกข์ได้ง่ายเสมอ ลาวจุนเชื่อโดยธรรมชาติว่าเซียนเฉิงจะควบคุมกองกำลังนี้อย่างแน่นอนเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังจะตายเมื่อเซียนเฉิงเตรียมตัวมาอย่างดีโปรดช่วยเหลือผู้คนก่อน บทที่836การต่อสู้ด้วยวาจาหลังจากที่นูหวาถูกพาตัวไปฟูซีก็ติดอยู่ในขบวนการของหยวนซีเทียนซุนตอนนี้ฟูไซทั้งเจ็บปวดและเสียใจที่พี่สาวของเขาตาบอดและเสียใจที่เขาไม่ฟังคำพูดของคินเอ็กโอนมาก่อนจุดสิ้นสุดของฤดูใบไม้ร่วง นูหวามองไปที่ฟูซีซึ่งถูกโซ่ตรวนติดอยู่และไม่ได้ยินสีหน้าบนใบหน้าของเธอคุณไม่ฆ่าเขาในรูปแบบนี้เหรอ UNSHI เทียนซุนรู้อยู่เสมอว่าวิธีการของนู WA นั้นดุร้ายและเธอไม่รู้จริงว่านู WA จะต้องกังวลกับใครแต่เธอเป็นพี่ชายและน้องสาวและเธอก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนี้ ผ่อนคลายนั่นคือต้องทนทุกข์ทรมานจากเนื้อและผิวหนังเพียงเล็กน้อยมันจะไม่ทำร้ายแหล่งที่มาจริงๆมันเป็นเพียงสิ่งที่หงจุนเซียนเซิงอธิบายให้คุณฟังคุณควรทำมันโดยเร็วเพื่อที่ฉันจะได้ปล่อยเขาไปก่อนหน้านี้อัญญประกาศคู่นับตั้งแต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับคิงมูทำให้ฮงจุนพ่ายแพ้อย่างมีสติท้ายที่สุดคิงมูเพิ่งตื่นขึ้นในเวลานั้นและยังไม่ฟื้นคืนสู่ความรุ่งเรืองในเวลานั้นเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้ไม่ต้องพูดถึงหลังจากฟื้นตัวแล้ว ดังนั้นหงจุนจึงเริ่มล่าถอยก่อนและยังอธิบายให้หยวนชิเทียนซุนและนูหวาได้รับโชคจากเผ่าพันธุ์มนุษย์เพื่อให้นูหวาสามารถไปถึงอาณาจักรที่2ของนักบุญโดยเร็วที่สุดและอาณาจักรแรกของนูวาสามารถทะลุทะลวงได้การมอบบุญอันไม่สิ้นสุดให้กับนูวาคือการขายนูวาให้เป็นประโยชน์และปล่อยให้นูวาพยายามทำงานร่วมกับฮองจุนอย่างเต็มที่ฮองจุนติดอินเทอร์เน็ตมาหลายปีแล้วและเขาได้มอบพระคุณแก่เทพเจ้าที่มีชื่อเสียงมากมายตอนนี้ถึงเวลาปิดเน็ตแล้วฮองจุนรู้ดีว่าแม้ว่าเขาและคิงมูจะเกิดในความสับสนวุ่นวายพวกเขาจะไม่ทำลายจิตวิญญาณของพวกเขาแต่ร่างกายนี้ก็ยังคงกลายเป็นฝุ่นก่อนที่จะกลายเป็นฝุ่นฮองจุนจะไม่มีวันอยู่กับฉินคนเลี้ยงแกะเป็นคนดังมานานหลายศตวรรษและการต่อสู้ระหว่างพวกเขาคือโชคชะตา ความรักซึ่งกันแอและกันนับหมื่นปีที่ผ่านมากลายเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วฮองจุนให้นูวาใช้ประโยชน์จากการล่าถอยของฉินมู่ก่อน จากนั้นจึงจับฟูซีจากนั้นจึงอธิบายให้นูวาฟังเพื่อคว้าโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เมื่อนูวาทะลุผ่านชั้นที่2ของปราชญ์ฮองจุนยังมีชั้นการป้องกันพิเศษอีกด้วย หากโชคของโจรสามารถทำได้โดยการขยับปาก อาจารย์หงจุนจะไม่มอบเรื่องนี้ให้ฉันใช่ไหมรู้ไหมคินมูได้ผ่านด่านศุลกากรไปแล้วทุกครั้งที่เขาปิดซิเวอร์จะเป็นก้าวหนึ่งใกล้ชิดสันนิษฐานว่าฟูไซโดนเราจับแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเรายังมีหนทางอีกยาวไกล UNSHI เทียนซุนยิ้มอย่างดูถูกในเวลานี้จากแผนอันยาวนานเหรอนู WA คุณและพวกเราหยิ่งผยองเป็นไปไม่ได้ที่คินมูจะลงโทษคุณหลายครั้งและคุณจะกลัว หากคุณกลัวฉันจะรายงานตัวท่านอาจารย์แล้วเอาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไป แล้วโชคล่ะจะเป็นอย่างไร หยวนชีเทียนซุนเห็นว่านูวาไม่พอใจอยู่แล้วเห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนเป็นผู้อาวุโสเมื่อเปรียบเทียบกับหยวนชีเทียนซุนแต่ฮงจุนได้มอบการเลี้ยงดูคุณธรรมเช่นการสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กับนูวาเดิมทีนูวาถือว่าตัวเองค่อนข้างสูง หลังจากที่บุญประเภทนี้ได้ทะลุผ่านอาณาจักรแรกของนักบุญแล้ว UNSHI เทียนซุน ก็ได้รับการยกย่องน้อยลงเรื่อยๆ หากหยวนชีเทียนซุนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มาเป็นเวลานานหยวนชีเทียนซุนก็คงไม่สนใจมิตรภาพแบบเดียวกันและนู WA เทียนซุนพูดอย่างสมเหตุสมผลว่าคุณเป็นผู้อาวุโสของฉัน ฉันไม่ควรพูดอย่างนั้นแต่คุณควรมีความรู้ในตนเองสักหน่อย แม้ว่าคุณจะมอบเรื่องขององค์การได้รับความนิยมก็ตาม คุณถามตัวเองว่าทำไม่ได้หยวนชีเทียนซุนไม่สามารถมาไต้หวันได้อย่างสมบูรณ์เพราะคำพูดของนูวาแท้จริงแล้วหากโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกยึดก็มีเพียงหงจุนฉินมูนูวาเพียง3คนเท่านั้น คิงมูและฮงจุนเป็นทั้งต้นกำเนิดของความสับสนวุ่นวายในช่วงเริ่มต้นของสวรรค์และโลกและโดยธรรมชาติแล้วดูถูกเหยียดหยามที่จะทำสิ่งนี้ดังนั้นการขาดคุณธรรมนี้จึงเป็นการเลือกคนจริงๆยกเว้นหนูหวาที่คนอื่นไม่มีด้วยซ้ำคุณสมบัตินูวาคุณอยู่ที่นี่อาศัยความหวานที่อาจารย์ฮงจุนมอบให้แค่ที่นี่ฉันก็ภูมิใจในตัวคุณก่อนที่ฉันจะมองคุณฉันไม่เต็มใจที่จะรู้จักคุณฉันอยากจะนั่งเท่าเทียมกับฉันรอก่อนจนกระทั่งท่านทะลุผ่านอาณาจักรที่2ของนักบุญได้นู WA ได้ยินว่าหลังจากการล่าถอยของคิงมูสิ้นสุดลงเธอก็รู้สึกไม่สบายใจและไม่ต้องการคุยกับ UNSHI เทียนซุนมากนักเพียงแค่โยนทิ้งไป เมื่อสหัสวรรษผ่านไปฟีนิกซ์เจ้าหญิงแห่งตระกูลฟีนิกซ์ตามมาหาน้องชายของเขาทุกวันตั้งแต่เขาเป็นผู้ใหญ่แม้ว่าทุกคนในตระกูลเฟิงจะรู้ว่าใครเป็นน้องชายของฟีนิกซ์แต่ก็ไม่มีใครกล้าเชิญเขาง่ายๆเจ้าหญิงอยากกินเท่าไหร่ล่ะผู้เฒ่าไปหาน้องชายไปแล้วมันไม่ใช่วิธีที่จะไม่กินแบบนี้ นกฟีนิกซ์ยังตัวเล็กอยู่เมื่อเขาโตขึ้นแต่เขาฝึกฝนได้ไม่ดีทุกวันและเขาไม่อยากกินชานกฟีนิกซ์เป็นความหวังของนกฟีนิกซ์และทุกการเคลื่อนไหวของนกฟีนิกซ์จะทำให้ทั้งครอบครัวกังวลขึ้นและลงพี่ชายผู้เฒ่าโกรธและเป็นกังวลและพวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมาสักพักแล้ว ผู้เฒ่าเฟิงหยวนได้ยินเสียงจากในบ้านจึงเข้ามาเมื่อเขาเห็นว่าฟีนิกซ์ไม่ได้กินข้าวอยู่เขาก็ถอนหายใจแล้วโบกมือสาวใช้ออกไป ฟีนิกซ์คุณอยู่กับฉันมาตั้งแต่เกิดคุณไม่มีน้องชายเลยในฐานะเจ้าหญิงแห่งตระกูลฟีนิกซ์คุณจะกินได้ไม่อร่อยหากไม่มีการฝึกฝนถ้ายังทำต่อไปฉันจะโกรธเฟิงหยวนเป็นเหมือนบิดาของฟีนิกซ์มานับพันปีฟีนิกซ์มีความกลัวเล็กน้อยเมื่อเห็นเฟิงหยวนมันเป็นเรื่องแปลกจริงๆฟีนิกซ์ค่อยๆกลับมาสู่จิตใจของเขาตั้งแต่เขาเริ่มเข้าใจสิ่งต่างๆผู้คนและสิ่งของในอดีตทำให้น้ำตาของเธอเป็นรอยด่างอยู่เสมอ บทที่ 837 กลับสู่บ้านเกิด แม้แต่เฟิงหยวนคนอื่นๆ แม้กระทั่งเธอยังต้องโกหกฉันอีกด้วยเหรอ ฉันเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นการเกิดใหม่พี่ชายของฉันคือบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่แล้วของฉัน ฉันอยากจะพบเขาโดยธรรมชาติ เฟิงหยวนเลิกคิ้วเล็กน้อยใบหน้าของเขาไม่อาจซ่อนความโกรธของเขาได้ ใครเล่าให้ฟังเรื่องไร้สาระเหล่านี้ ฉันต้องไปหาชายคนนั้นแล้วฉีกปากของฉันออกเป็นชิ้นๆ เฟิงหยวนไม่ได้เต็มใจที่จะโกรธเสมอไป แต่สิ่งที่ฟีนิกซ์ทำให้เฟิงหยวนปวดหัวจริงๆ หากเฟิงหยวนไปหาน้องชายของฟีนิกซ์จริงๆ ก็คงจะเป็นฉินมู่เซียนเฉิงคุณสามารถมองเห็นได้ด้วยอารมณ์เล็กน้อย ฟีนิกซ์นั่งลงบนเตียงอย่างไม่มีความสุข เฟิงหยวนคุณรู้ไหมว่าฉันมีพี่ชายแม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดถึงมันแต่คุณก็ยังสับสนคุณเพิ่งพาฉันกลับจากพี่ชายของฉันไม่ใช่หรือ อัญญประกาศคู่ เมื่อเฟิงหยวนได้ยินเรื่องนี้จากเฟิงหวง เขาก็นั่งลงอย่างวิตกกังวล คุณทำสำเร็จไม่ได้เหรอ ฟีนิกซ์ไม่ลืมสิ่งต่างๆในชีวิตก่อนหน้านี้และซ่อนตัวจากผู้อื่นและเฟิงหยวนก็ไม่รู้โดยธรรมชาติ เมื่อฟีนิกซ์พูดสิ่งนี้แล้วเฟิงหยวนก็เหลือบมองในที่สุด โอ้ฉันขอบอกความจริงนะจริงๆแล้วฉันไม่ได้ลืมอดีตฉันเคยเป็นฟีนิกซ์เมื่อหลายพันปีก่อน ฉันเพิ่งเกษียณและฟื้นขึ้นมาใหม่ เฟิงหยวนแม้ว่าคุณไม่ต้องการช่วยฉันค้นหาของฉัน พี่ชายคุณสามารถแก้เสน่ห์ของตระกูลเฟิงได้ ฉันจะไปเองฉันจะดูแลฉันก็จะพอใจ เฟิงหยวนหลับตาลงหลังจากยอมรับชะตากรรมของเขา เฟิงหยวนไม่คาดคิดจริงๆว่าฟีนิกซ์ดั้งเดิมจะยังจดจำผู้คนและสิ่งของดั้งเดิมได้ หากมันถูกลืมก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้ามันยังจำได้เฟิงหยวนก็ไม่มีเหตุผลที่จะปิดกั้นมันจริงๆ เฟิงหยวนเอื้อมมือออกไปแตะผมของฟีนิกซ์สาวน้อยคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังหลอกลวงฉันสามารถให้คุณเห็นคนที่คุณต้องการ แต่คุณสัญญากับฉันว่าฉันจะกลับมาหลังจากเห็นมัน ขีดจำกัดคือ100วันลิงทูยู เขาสามารถปกป้องคุณได้ดีเมื่อจำเป็น เฟิงหวงจับเฟิงหลิงด้วยรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของเธอ และสิ่งที่เฟิงหวงอยากเห็นมากกว่าฉินมู่ เธอย่อมมีคนที่เป็นกังวลมากกว่าโดยธรรมชาติ คิงมูได้รวมตัวกับซูลองอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในทุกวันนี้ และเตาเล่นแร่แปรธาตุของไทแชงลาวจุนก็ถูกไฟไหม้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เหล่าจอวินบอกว่าฉันกินยาอายุวัฒนะมานานแล้ว เมื่อไหร่ฉันจะออกไปได้อย่างปลอดภัย ฟูไซยังอยู่ในมือของนู WA ในท้ายที่สุดคิงมูมอบฟูไซให้กับบุคคลอันตรายของนู WA ตอนนี้คิงมูรู้สึกกังวลและโทษตัวเองโดยหวังว่าเขาจะสามารถรวมตัวกับซูลองโดยเร็วที่สุดคุณสามารถไปที่นูวาเส้นคิวและบัญชีเก่าเพื่อทำงานได้ดี ใบหน้าของไทแชงลาวจุนมองเห็นได้ยากเซียนเฉิงคุณควรรู้ด้วยว่าคุณมีสัตว์ร้ายชนิดใดในร่างกาย ถ้าเป็นเช่นนั้นมันสามารถรวมเข้าด้วยกันได้อย่างง่ายดาย คุณคิดว่าหงจุนจะพลาดโอกาสนี้หรือไม่ คุณยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสัตว์ในตำนานตัวนี้ ดังนั้นคุณจะได้พบกันเมื่อคุณฝึกถอย และคุณไม่ควรกังวลเกี่ยวกับการผสมผสานขององค์การฝึกฝน คุณรู้ไหมว่าความเร็วไม่เพียงพอ แม้ว่าฟูไซจะเชิญเขาไปที่เซียนบันแต่เขาก็ยังเป็นหัวหน้าของสามจักรพรรดิด้วย แม้ว่าพวกเขาจะถูกจับโดยนู WA พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะปฏิบัติต่อฟูไซสักระยะหนึ่งคินเอ็กโอนพวกเขากำลังจ้องมองคุณเหมือนมารู้หากมีปัญหาเล็กน้อยก็จะช่วยสงบความวุ่นวายได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้คือการอยู่ในมุมทั้งสี่ของโลกของฉันให้ดี และรวมเข้ากับซูลองโดยเร็วที่สุดปาร์ตี้สงบสุขไทแชงลาวจุนรู้มานานแล้วว่าหัวใจของคิงมูอยู่ทั่วโลกถ้าเขาไม่บอกข้อดีข้อเสียเขาจะพูดทุกอย่าง ฉันเกรงว่าคิงมูจะกระสับกระส่ายได้ง่ายไม่เป็นไรถ้ามันเสียเวลาสักหน่อย สัตว์ร้ายในร่างกายของคิงมูนั้นหายากมานานหลายพันปีหากไม่บูรณาการดีก็จะระดมพลังที่แท้จริงตามต้องการ กลัวว่าจะถูกกัดกลับในเวลานั้นเขาไม่รู้จริงว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร หลังจากฟังคำพูดบางอย่างจากไทแชงลาวจุนแล้วคินมูก็นั่งลงอย่างเป็นธรรมชาติ เหลาจาวินคำพูดและประโยคของคุณเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันรีบไม่เป็นไรตอนนี้ลูกของคินเอ็กโอนก็เติบโตขึ้นแล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงอาณาจักรแห่งปราชญ์และกลายเป็นคนแล้วที่สามารถติดได้ ไทแชงลาวจุนอยู่กับคินเอ็กโอนทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นเวลาหลายพันปี ฉินซวนเป็นคนแบบไหน ไทแชงลาวจุนสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนแล้วและสถานะของเขานั้นไม่ธรรมดาและเขาเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคินเอ็กโอนและมารูผลัดกันสืบสวนเผ่าพันธุ์มนุษย์ ตามคำอธิบายของคินมูนู WA คว้าฟูไซและในไม่ช้าจะชนะโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เมื่อโชคของมนุษยชาติถูกพรากไป ภัยพิบัติต่างๆก็จะเกิดขึ้นทีละโลกจะปรากฏขึ้นอีกครั้งในเวลานั้น ฟีนิกซ์เหยียบเซียงหยุนและพบบ้านถ้ำที่ฉินมู่อาศัยอยู่ตามข่าวที่เฟิงหยวนมอบให้เธอ วันนี้คินเอ็กโอนเฝ้าอยู่เมื่อฉินซวนออกมาจากห้องและเห็นฟีนิกซ์ทั้งคนก็ตกตะลึง ฟีนิกซ์มองเขาขึ้นขึ้นลงลงแล้วพูดว่า โอ้ฉันรู้จักเธอเธอคือลูกชายของน้องชายฉันมันมีเหตุผลที่เธอควรจะเรียกฉันว่าป้า ฉินเสวียนและฟีนิกซ์เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน แต่ตอนนี้ฟีนิกซ์ไม่ใช่เด็กแล้ว รูปลักษณ์นี้ฉินเสวียนไม่สามารถเรียกคำว่าป้าได้จริงๆ ปากของคินเอ็กโอนปิดอยู่เป็นเวลานานและฟีนิกซ์ก็วิตกกังวลเป็นเวลานานเช่นกัน ในที่สุดฉินซวนก็ล้มเหลวในการโทรหาป้าของเขา ฟีนิกซ์มีความกังวลโดยตรง ลูกพูดทุกอย่างแล้วฉันเป็นป้าของคุณคุณยังไม่ได้เจอฉันเลยเหรอ ลืมมันไปซะถ้าเธอไม่โทรไปก็อย่าโทรมาเมื่อฉันเห็นน้องชายฉันจะดูว่าคุณเรียกมันว่า บทที่ 838 คนหาย ฉินซวนโค้งมือเล็กน้อยในเวลานี้ ฉันไม่สามารถเรียกคำว่า ป้าได้ ตอนนี้ฉันจะเรียกคุณว่าฝ่าบาทได้อย่างไร ฉินเสวียนรู้ว่าพ่อของเขาคือเจ้าหญิงฟีนิกซ์ผู้นี้มากแค่ไหน แม้ว่าป้าของเธอจะเรียกมันว่าไม่ได้ แต่ชื่ออื่นก็ควรจะสมเหตุสมผลและสมเหตุสมผล เธอชื่ออะไรแล้วพ่อของเธอล่ะ วันนี้ฉันมาหาเขาไม่ได้เจอเขามาเป็นพันปีแล้วฉันอยากจะตายเพื่อเขา ฉินซวนรู้สึกละอายใจเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินฟีนิกซ์พูดอย่างตรงไปตรงมา ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่เคยเข้ากันได้มาก่อนแต่เขาไม่รู้ว่าเจ้าหญิงแห่งตระกูลทางนั้นตรงไปตรงมามาก พ่อของฉันอยู่ข้างในฉันจะพาคุณเข้าไปที่นี่ คินเอ็กอวนนำผู้คนไปที่ประตูไทแชงลาวจุนและเขาตะโกนว่าลาวจุนเปิดประตูแล้วและมีแขกผู้สูงศักดิ์ไทแชงลาวจุนให้บริการข้างคินมูเพื่อรับใช้บริกรหลังจากป้อนน้ำอมฤตแล้วเขาได้เตือนคินเอ็กอวนและมารูนับครั้งไม่ถ้วนว่าไม่มีสิ่งสำคัญและอย่ารบกวน คินเอ็กอวนและมารูกังวลอย่างมากเกี่ยวกับคินมูทีละคนดังนั้นพวกเขาจึงต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าคินมูปลอดภัยหรือไม่ คราวนี้ฉินซวนพูดข้างนอกว่ามีแขกผู้มีเกียรติและไทชางเหล่าจอวินไม่เชื่ออยู่แล้ว เขาจึงตะโกนลั่นบ้านว่าเจ้าหนูรีบกลับมาหาข้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่ายาขายอะไร ในน้ำเต้าของคุณคินมูเซียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือทุกสิ่งสำหรับฉันที่นี่ หากคุณยังคงประสบปัญหาหากไม่มีสิ่งใดก็มาก่อกวน ฉันจะไปหานักบุญคนแรกให้คุณไปที่เผ่าพันธุ์มนุษย์และคุณจะไม่เห็นมันในขณะนั้นคินเอ็กโอนได้ยินสิ่งเหล่านี้เมื่อเขาปกติ แต่เขาไม่ได้ยินแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีเจ้าหญิงจากตระกูลฟีนิกซ์ชายชราคนนี้ไม่ได้มองหน้าฉินเสวียนเลยจริงๆ ฉินซวนไม่ได้มองหน้าฟีนิกซ์และเคาะประตูอย่างเชื่องช้าและพูดว่าเหลาจุนเป็นแขกผู้มีเกียรติจริงๆวันนี้คุณจะรายงานว่าพ่อแค่พักผ่อนไม่ถอยทำไมทำแบบนี้ ทันใดนั้นคินมูก็ตื่นจากความฝันของเขาเขารู้สึกถึงลมหายใจที่คุ้นเคย ก่อนที่เขาจะโทรหาไทแชงลาวจุนเพื่อโทรหาเขาเขาได้ออกจากประตูไปแล้วเขาได้ยินเสียงของคินเอ็กโอนและเปิดประตูเมื่อฉันเห็นฟีนิกซ์ใบหน้าของฉันก็ประหลาดใจก่อนจากนั้นรอยยิ้มอันอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้น คุณมาได้อย่างไรเวลาผ่านไปเร็วมากเมื่อคุณถูกส่งไปคุณเป็นเพียงเด็กทารกในท้องของคุณ และตอนนี้มันก็เหมือนกับตอนที่คุณมาหาฉันทุกประการ คิงมูรู้มานานแล้วว่าการกลับชาติมาเกิดแบบธรรมดาจะไม่พรากความทรงจำของฟีนิกซ์ไปเขารู้ว่าฟีนิกซ์จะมาหาเขาเมื่อไม่กี่วันก่อน ดังนั้นเขาจึงรอเวลานี้และเตรียมของขวัญให้กับเธอ เมื่อไทแชงลาวจุนเห็นเจ้าหญิงแห่งตระกูลเฟงที่นี่เขาก็ตระหนักว่าตอนนี้เขาหยาบคาย แม้ว่าไทแชงลาวจุนจะเป็นผู้อาวุโสแต่เขาก็ยังคงสูญเสียไปหนึ่งคน ฉันไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งตระกูลฟีนิกซ์หรือเปล่า แต่ตอนนี้ชายชราหยาบคาย ฟีนิกซ์คว้าแขนของไทแชงลาวจุนอย่างรวดเร็ว ไม่กล้าไม่กล้าเป็นฉันเป็นรุ่นน้องไทแชงลาวจุนเป็นผู้อาวุโสหากมีความหยาบคายใดๆหากความหยาบคายก็เป็นฟีนิกซ์ด้วย ฉันไม่เชิญแต่รบกวนความเงียบของทั้งสองคน ฉินมู่ได้ยินมาว่าฟีนิกซ์มีไหวพริบดีมาก และต้องชื่นชมคำสอนของเฟิงหยวน คิงมูคิดถึงรูปลักษณ์ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนของฟีนิกซ์เมื่อเขาอยู่ข้างๆ เข้ามาในบ้านท่านผู้เฒ่าฉันไม่ได้บอกคุณเหรอ แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่ฟีนิกซ์แต่คินเอ็กอวนและมารูก็ต้องการพบฉันแต่ก็ไม่จำเป็นต้องปิดกั้นมัน เมื่อฉินซวนได้ยินสิ่งนี้เขาก็เพิ่มความเย่อหยิ่งทันทีและคิดถึงความโกรธที่เขาได้รับจากไท่ชางเหลาจุนในทุกวันนี้ ในที่สุดพ่อของเขาก็พูดคำพูดที่ยุติธรรมสำหรับตัวเอง เซี่ยนเชงคุณต้องพักฟื้นตอนนี้คินเอ็กโอนเด็กผู้ชายที่มาที่นี่ถ้าเขาโอเค มันไม่ล่าช้าเหรอ คินมูเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของคินเอ็กโอนและไม่ได้สังเกตเห็นมุมปากของเขา และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้น ตกลงฉันจะพาฟีนิกซ์เข้าไปในบ้านเพื่อพูดคุย พวกคุณไม่ควรตาม เมื่อคินเอ็กโอนเห็นคินมูทุกอย่างก็เรียบร้อยดีและเขาก็สบายใจแล้วเขากดเล็กน้อยและอยู่ข้างนอก พี่ชายดูคุณแบบนี้สิมันควรจะคาดหวังไว้ฉันจะไม่ลืมสิ่งต่างๆในชีวิตที่แล้วของฉันและจะมาหาคุณเร็วๆนี้ เฟิ่งหวงและฉินมู่ไม่เคยใหญ่หรือเล็ก พวกเขาแค่นั่งลงเมื่อเข้าไปในประตูคินมูเคยชินกับมันและไม่ได้ตั้งใจที่จะตำหนิ แต่เขากลับมองฟีนิกซ์ด้วยท่าทางบูดบึ้ง หลายพันปีผ่านไปผู้คนและสิ่งต่างๆที่คุ้นเคยค่อยๆกลับมานี่เป็นเรื่องดีโดยธรรมชาติ พี่ชายของคุณคืออะไรฉันเป็นใครฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่วันนี้คุณแค่มองฉันรีบกลับไปที่ฟีนิกซ์ของคุณตอนนี้ฟีนิกซ์ต้องการเจ้าหญิงของคุณมาก คุณต้องฝึกฝนอย่างหนักใช้ชีวิต ด้วยความอุ่นใจและกลายเป็นฟีนิกซ์โดยเร็วที่สุด ราชินีแห่งเผ่าฉันจะสบายใจ นิ้วของฟีนิกซ์แตะโต๊ะอย่างกระสับกระส่าย ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดและฉันก็รู้ด้วยว่าสถานะของตระกูลฟีนิกซ์นั้นไม่ดีเท่าที่เคยเป็นมาและฉันก็ไม่สามารถอยู่กับคุณบ่อยๆได้แต่อะไรละเกิดขึ้นกับฉันวันนี้ไม่เห็นฟู่ซี ในที่สุดฟีนิกซ์ก็ไม่ได้ที่จะถามตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วคนที่กังวลเกี่ยวกับฟีนิกซ์มากที่สุดก็คือฟูไซเมื่อเทียนจูล้มลงฟีนิกซ์ก็ชดเชยตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยวในความเป็นจริงเขาเสียชีวิตพร้อมกับฟูไซด้วยวิธีอื่น ฉันไม่คาดคิดว่าฟูไซตายแล้วและคินมูก็ช่วยเหลือเธอได้ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาแล้วฟีนิกซ์เพียงแต่สงสัยว่าเขาและฟูซีจะมีโอกาสเช่นนี้ได้หรือไม่ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เจอกันอีกแต่มันก็ดีสหัสวรรษนั้นยาวนานเกินไปจริงๆ บทที่ 839 ความไว้วางใจของฟีนิกซ์ คิงมูรู้จักความคิดของฟีนิกซ์ที่มีต่อฟูไซมาโดยตลอดและด้วยเหตุนี้ตอนนี้เขาจึงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฟูไซมากนับตั้งแต่ที่เขารู้ว่าฟีนิกซ์จะมาเยี่ยมเมื่อเร็วๆนี้ฉินมู่ก็คิดว่าเขาควรใช้วาทศิลป์แบบไหนเพื่อป้องกันไม่ให้ฟีนิกซ์มา น่ากังวลมากแต่คิงมูไม่เข้าใจหัวใจของผู้หญิงคนนั้นมานับพันปีแล้ว ฉันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ คิงมูลังเลครั้งแล้วครั้งเล่าปากของเขาเปิดและปิดและเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดฟีนิกซ์ผู้กังวลรีบถามอย่างรวดเร็วว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟูไซหรือไม่ คิงมูจับมือฟีนิกซ์ในขณะนี้และกล่าวว่าฟีนิกซ์ฉันจะดูแลเรื่องนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ฟูไซทำอะไรคุณสามารถมั่นใจได้ ฟีนิกซ์ยืนขึ้นอย่างดุเดือดในขณะนี้และฟีนิกซ์รู้ว่าเขามีปัญหาเมื่อเร็วๆนี้ต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาจึงวิตกกังวลและอยากจะเข้ามาดู แม้ว่าคินมูจะไม่อธิบายให้ชัดเจนแต่โดยทั่วไปแล้วฟีนิกซ์ก็เข้าใจว่าฟูไซต้องเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับฟูไซพี่ชายแค่บอกความจริงมาให้ฉันทีตอนนี้คุณมีอะไรซ่อนฉันไว้ หมื่นปีผ่านไปแล้วและฟีนิกซ์อาจมีเหตุผลมากกว่านี้เล็กน้อยในเรื่องอื่นๆแต่ส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับฟูไซและไม่พบเหตุผลนี้มาครึ่งจุดแล้ว ฉันจะบอกความจริงแบบเธอยังไงล่ะชาติที่แล้วและชาตินี้ร่วมกันผ่านมาหลายพันปีแล้วทำไมยังหงุดหงิดอยู่อีกล่ะเธอใช้ร่างกายตัวเองมาเติมเต็มนี่เป็นบุญฉันจะไม่เถียงกับวันนี้คุณถ้าคุณไม่สามารถนั่งอยู่ที่นี่อย่างมั่นคงและฟังคำพูดของฉันได้ฉันจะส่งคุณกลับไปที่ตระกูลเฟงทันทีจากนั้นเพิ่มอีก 2-3 ชั้นเพื่อที่คุณจะได้ไม่มีวันออกไปได้เกรงว่าคุณจะออกไปข้างนอกมีบางอย่างผิดปกติ ฟีนิกซ์รู้ว่าเขาเพิ่งสูญเสียการจ้องมองดังนั้นเขาจึงนั่งลงอย่างมีสติ พี่ชายคุณควรรู้ว่าทำไมฉันถึงรีบฟูซีคือคนที่ฉันห่วงใยโดยธรรมชาติแล้วฉันไม่อยากให้เขาประสบอุบัติเหตุ ชินมู่เห็นว่าน้ำเสียงของเฟิ่งหวงสงบลงแล้วเขาจึงรวบรวมเรื่องนี้เข้าด้วยกันและไม่มีการปกปิดใดๆเมื่อฟีนิกซ์ฟังแม้ว่าเขาจะรู้สึกกังวลและหวาดกลัวอย่างไม่อาจต้านทานได้และยังมีแรงกระตุ้นแต่ตอนนี้เขาไปช่วยเหลือฟูไซแต่เมื่อคิดถึงสิ่งที่คินมูพูดในตอนนี้เขายังคงนั่งอยู่ในท่าเดิมอย่างสงบโดยไม่ต้องกังวลมากเกินไปการแสดงออกทางสีหน้า แล้วพี่ชายตอนนี้เป็นยังไงบ้างชินมู่รู้ดีว่าแม้แต่นางฟ้าในโลกก็ไม่สามารถซ่อนคำรักได้สิ่งที่เขาปลูกฝังคือเส้นทางแห่งความเห็นอกเห็นใจแน่นอนว่าเขาไม่สามารถถามคนอื่นด้วยการถามตัวเองได้ ก่อนหน้านี้ฉันเคยฝึกถอยระหว่างการล่าถอยฉันผจญภัยและได้รับสมบัติล้ำค่าตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันรวมตัวกับเขาไทแชงลาวจุนจงใจทำสมุนไพรให้ฉันเมื่อฉันใช้สิ่งนี้ได้ดีเมื่อใดฉันมีความแข็งแกร่งฉันช่วยฟูไซไว้ได้และคุณก็วางใจได้ เพียงแต่คุณต้องเข้าใจว่าถ้าฟูไซไม่ต้องการคุณควรรวบรวมความคิดของฉันดีกว่าในอดีตเป็นของฟูไซที่พลาดเวลามากเกินไปบัดนี้เมื่อเขาบังเกิดใหม่แล้วเขาก็ควรจะใส่เวลาเหล่านั้นไว้เป็นชนชาติของเขาเองเท่านั้นร่างกายยังสามารถทำให้ทั้งกลุ่มของคุณไม่ยืนหยัดเพื่อคุณอีกต่อไปและหวาดกลัว ฟูไซไม่ต้องการให้คำสีคำนี้แข็งแกร่งจริงๆในใจกลางฟีนิกซ์หากฟูไซเต็มใจพวกเขาจะไม่เข้าไปพัวพันกับชาติที่แล้วจนกว่าจะไม่มีผลลัพธ์ฟีนิกซ์ยังคงเข้าใจ ตอนนี้ฟีนิกซ์หวังเพียงว่าฟูไซจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้ว่าเขาจะไม่มีวันได้พบกันก็ตามตราบใดที่เขารู้ว่าเขาใช้ชีวิตได้ดีฟีนิกซ์ก็จะสบายใจ พี่ชายคุณก็รู้ว่าฉันพูดอะไรฉันขอให้คุณช่วยฟูไซด้วยฉันแค่มีคำขอฉันหวังว่าพี่ชายของคุณจะเห็นด้วย ชินมู่ได้ยินฟีนิกซ์พูดแบบนั้นเขารู้แล้วว่าฟีนิกซ์ต้องการอะไร ไม่คุณต้องส่งฉันกลับไปที่ตระกูลเฟิงตอนนี้ฉันเคยสัญญากับคุณกับผู้อาวุโสของตระกูลเฟิงมาก่อนหากคุณเกิดใหม่คุณจะไม่เหลืออยู่กับคุณ ผู้อาวุโสของคุณทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการฝึกฝนของคุณ คิงมูเพียงปฏิเสธฟีนิกซ์น้ำตาของเฟิ่งหวงเข้าถึงดวงตาของเขาทันทีและเขาก็คุกเข่าลงทันทีพี่ชายฉันรู้ว่าคุณมีภาระหนักและฉันมีความรับผิดชอบของตัวเองแต่ตอนนี้ฟุกซี่ถูกจับแล้วแม้ว่าฉันจะกลับไปที่ครอบครัวเฟิงมันก็ยากที่จะนอนหลับอันนอนไม่หลับตอนกลางคืนพี่ชายของฉันมีใจที่จะเห็นฉันแบบนี้ไหมฉันสัญญาว่าจะรอจนกว่าคุณจะช่วยเหลือฟูไซและฉันจะไม่พูดอะไรกับเฟิงทันทีครอบครัวโดยไม่พูดอะไรกับเขา จากจุดเริ่มต้นของความสับสนวุ่นวายฉินมู่เดินไปหาคนเพียง3คนที่อยู่ใกล้เขาคนที่ทุกข์ใจที่สุดคือน้องสาวของเขาเมื่อเห็นว่านกฟีนิกซ์ร้องไห้ด้วยดอกแครและฝนหัวใจของคิงมูก็ไม่ได้ลิ้มรสดังนั้นรีบไปช่วยผู้คนลุกขึ้น เอาละโอเคไม่ว่าเวลาไหนมันก็เป็นแบบนี้ตลอดร้องไห้และสร้างปัญหาฉันช่วยคุณไม่ได้จริงๆเมื่อฟูไซกลับมาคุณจะส่งฉันกลับไปหาตระกูลเฟงทันทีเข้าใจไหม ฟีนิกซ์ได้ยินฉินมู่สัญญาและร้องไห้ด้วยรอยยิ้มเข้าใจแล้วฉันสัญญาฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ส่งเสียงดังและอึกทึกครึกโครมและเมื่อฟูซีได้รับการช่วยเหลือฉันจะเป็นครอบครัวเฟิงทันทีโดยไม่ชักช้าตอนนี้คินมูต้องช่วยเหลือฟูไซและเพิ่มอีกหนึ่งเหตุผลโดยธรรมชาติแล้วเขารู้สึกเหนื่อยล้าเจ้าออกไปก่อนด้วยเราจุนไทชางจะจัดที่พักให้ท่านจำไว้ว่าที่นี่ไม่ใช่วังของเจ้าอย่าส่งเสียงดังทุกวันเสียงดังฉันต้องพักผ่อนนะรู้ไหมฟีนิกซ์ปิดปากของเขาโดยตรงพยักหน้าอย่างแรงแล้วออกจากห้องไปคินมูมองไปที่เขาและยิ้มโดยไม่รู้ตัวถ้าไม่ใช่เพราะธรรมชาติที่ไร้เดียงสาและโรแมนติกของฟีนิกซ์สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับคนอื่นบางทีตอนนี้ช่างน่าสังเวชเหลือเกิน